ไปดูกรณีของหนูน้อยยอดกตัญญูอายุแค่ 11 ขวบเท่านั้นเองนะคะ แล้วตัวน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะหักอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่ามาขายโรตีกรอบ 3 กล่องร้อย
ครับ
หาเงินช่วยเหลือคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงค่ะ
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องโฟกัสนะครับ ตอนนี้หนูป่วยด้วยโรคกระดูกพรุนหักง่ายครับ แขนกับขาหนูหักมาเป็นร้อยครั้งแล้วครับ อีก1 เดือนหนูจะต้องผ่าตัดขาทั้งสองข้างครับ ตอนนี้แม่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ หนูและพี่สาวจึงรับขนมโรตีกรอบมาขายครับ เพื่อช่วยเป็นค่ารักษาหนูกับแม่ครับ
โอ้ลูกเอ้ยหน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะนี่คือน้องโฟกัสเด็กชายณัฐพงศ์อายุ 11 ขวบกำลังไลฟ์ขายโรตีกรอบหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวนะคะแล้วก็เหมือนที่น้องเล่าเลยน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนคุณแม่อายุ 39 ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยโรคเส้นเลือดสมองตีบและซ้ำร้ายก่อนคุณแม่จะป่วยเนี่ยไปกู้หนี้นอกระบบมา 30,000 บาทหลังจากที่ป่วยติดเตียงยังมีแก๊งทวงหนี้นอกระบบเนี่ยมาตามทวงหนี้แทบทุกวันนะคะส่วนน้องโฟกัสเองเนี่ยบอกว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยป่วยมาตั้งแต่ 2 ขวบรักษามาตลอดและความเป็นโรคเนี้ยกระดูกหักง่ายมากจนถึงขนาดน้องบอกจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากระดูกหักมากี่ครั้งค่ะ
ขึ้นนิดนึง
กระดูกหนูนี่หักนับครั้งได้ไหมกี่ครั้งแล้วประมาณ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ก่อนพระอาจารย์จะมาก็ขาขวาหัก
อืมนับประมาณได้ไหม
ที่เขายกไม่ได้
ประมาณน่าจะ500กว่าครับ
500กว่าครั้งแล้วหักมันหักปุ๊บต้องไปรักษาเลย
ไม่ครับใส่เฝือกเอาครับ
ส่วนใหญ่แขนหรือขาที่จะหักบ่อย
ขามากกว่าครับ
อ๋อ
มันพุนมันเปาะเหรอ
แขนข้างนี้ก็หักจนกระดูกโป่งแล้วครับ
มันผิดรูปมันผิดรูปไปหมดแล้วไง
อื
โอ้ลูกอุ้ยนี่คือที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยมันไม่เห็นข้างในใช่ไหมข้างนอกดู
ม
ครับ
ปกติข้างในนี่หักจนพรุนไปหมดแล้วเนี่ยคงจะเป็นร้อยๆครั้งแหละแต่โฟกัสเองจำไม่ได้หรอกค่ะว่าตัวเองบาดเจ็บกระดูกหักมากี่ครั้งคือมันแทบจะทั้งชีวิตของน้องส่วนคุณแม่บอกก่อนแม่จะป่วยแม่เองขายแซนด์วิชอยู่ตามตลาดนัดนะคะแล้วไปกู้เงินจากเจ้าหนี้นอกระบบมาลงทุนขายได้ไม่นานเองก็ล้มป่วยตั้งแต่เดือนสิงหาคมตอนนี้กลายเป็นลูกอายุแค่ 11 ขวบตัวแค่เนี้ยต้องเป็นคนมาเลี้ยงดูเช็ดตัวหาข้าวให้แม่กินนะคะทั้งที่ตัวเองก็แทบจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเพราะว่าน้องโฟกัสเนี่ยจะขยับตัวแต่ละทีต้องใช้เก้าอี้ล้อช่วยเคลื่อนที่บางครั้งก็ต้องใส่เฝือกอ่อนเอาไว้ค่ะก็เลยหาวิธีการนะคะที่จะหารายได้ให้กับครอบครัวนะคะก็เลยรับโรตีกรอบมาให้น้องไลฟ์ขายทาง Facebook ก็พูดตรงๆนะขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างนะคะเพราะขายถูกเนี่ยเวลาจะไปไหนเนี่ยถัดตัวไปบนเก้าอี้ล้อแบบนี้แล้วน้องขายไม่แพง3 กล่องร้อยค่าส่ง40คุณผู้ชมแต่ก็ได้กำไรวันละ100บ้าง150 บาทบ้างนะคะก็เพียงให้พอมาซื้อของกินและดูแลกันค่ะ
นั้นมาชีวิตพลิกผัน
มากเลยค่ะ
พลิกผันเลยก็คือกลับกลายเป็นลูกต้องมาดูแลเรา
ใช่ค่ะ เราก็กลายเป็นผู้ติดเตียงไปเลย
ครับเห็นบอกตอนนี้ก็น้อง มีรายได้โดยการ
ขายออนไลน์ค่ะรับโรตีกรอบมาขาย
เป็นห่วงอะไรครับคุณแม่
ลูกค่ะเพราะว่าจะผ่าตัดวันที่13พฤศจิกายนนี้แล้ว
เห็นใน Facebook คุณแม่บอกว่ามีการไปกู้เงินมาหรือไง
ค่ะกู้เงินหนี้นอกระบบค่ะ
เขาตามทวงหรือว่าไงครับ
ตามทวงตามขู่ตามด่าทุกวันค่ะ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอย่างนี้
รู้ค่ะ
แต่เขาก็ยังตาม
ตาม
เราเคยบอก
เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านฟังแล้วอยากจะเข้าไปอุดหนุนเหลือเกินแล้วต้องรีบนะเราฟังเสียงจากคุณแม่เมื่อตะกี้เดี๋ยววันที่ 13 พฤศจิกายนเนี่ยโฟกัสของเราจะต้องผ่าตัดใหญ่อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเข้าไปอุดหนุนน้องได้เนี่ยน้องโฟกัสแม่เจนะคะก็จะมีไลฟ์ขายโรตีกรอบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอุดหนุนกันได้เลย3กล่อง100 บาทนะคะค่าส่งเนี่ย
ครับ
40 บาทราคาส่งก็อยู่ที่ตามน้ำหนักด้วยซื้อกล่องเดียวก็ได้ก็35
อืม
บาทคุณพ่อก็ช่วยแพ็คส่งให้ล่าสุดทางเพจเพิ่งอัปเดตนะบอกอีก10 กว่าวันเนี่ยน้องโฟกัสเนี่ยจะต้องผ่าตัดใหญ่ขาทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเอาเหล็กเส้นเก่าออกแล้วเอาเส้นใหม่ใส่แต่คุณแม่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
อืม เออ อืม
เนี่ยค่ะช่วยกันอุดหนุนน้องเยอะๆด้วยนะคะ
ครับ น่าสงสารนะฮะน่าเห็นใจแต่ว่าเด็กแบบนี้น่าสนับสนุนมากๆเด็กดียอดกตัญญูนะครับชื่นชมน้องโฟกัสนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ